สวัสดีครับ ผมจตุธรรม แซ่ลี้ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาในหลักสูตรอักษรศาสตร์มหาบัณฑิต ภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ สำหรับ2ทศวรรษของพานแว่นฟ้าในฐานะที่เป็นวรรณกรรมการเมืองเพื่อประชาธิปไตยนะครับ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรที่จะทำให้เราได้เห็นถึงบทบาทสำคัญของพานแว่นฟ้าเนี่ย3ประการด้วยกันนะครับ บทบาทประการแรกก็คือการเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการสร้างสรรค์วรรณกรรมการเมืองนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าวรรณกรรมที่มีการสร้างสรรค์โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความเป็นประชาธิปไตยนะครับอาจจะมีจำนวนที่ไม่มากนักหรือไม่เป็นที่แพร่หลายนักนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการประกวดรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าขึ้นเนี่ยถือเป็นการส่งเสริมให้บรรดานักเขียนนักคิดแล้วก็กวีหลายๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสในการ สร้างสรรค์งานวรรณกรรมขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามาประกวดร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบทบาทประการแรกของพานแว่นฟ้าก็คือการส่งเสริมการผลิตการสร้างสรรค์วรรณกรรมรวมไปถึงส่งเสริมการอ่านวรรณกรรมการเมืองให้แพร่หลายขึ้นในสังคมไทยด้วยครับ ส่วนบทบาทประการที่2ของพานแว่นฟ้านะครับคือบทบาทของพานแว่นฟ้าต่อวงการการศึกษาวรรณกรรมนะครับระยะเวลา2ทศวรรษของพานแว่นฟ้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นระยะเวลาที่มีความยาวนานพอสมควรอาจจะกล่าวได้ว่าพานแว่นฟ้าเนี่ยเป็นสายธารวรรณกรรมการเมืองสายธารหนึ่งในเมืองไทยเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่เป็นเหตุการณ์สำคัญเนี่ยเกิดขึ้นมากมายรวมไปถึงเราจะเห็นได้ถึงการเปลี่ยนผ่านของบริบททางสังคมจากปัจจัยหลายๆประการเนี่ยเข้ามามีความสัมพันธ์กับบริบททางสังคมด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นพานแว่นฟ้าที่เป็นวรรณกรรมการเมืองที่กล่าวถึงทั้งสภาพสังคมและการเมืองไทยในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจในการที่จะนำมาศึกษาหรือนำมาทำการวิจัยได้นะครับ เราอาจจะเริ่มพิจารณาศึกษาพานแว่นฟ้าเกี่ยวกับแนวคิดปรัชญาทางการเมืองที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมก็ได้นะครับหรืออาจจะนำไปศึกษาบริบททางสังคมหรือว่าเหตุการณ์ทางการเมืองที่มีผลต่อกวีและนักเขียนให้สร้างงานออกมาในลักษณะต่างๆจนอาจจะนำไปสู่การศึกษาว่าพานแว่นฟ้าเนี่ยมีบทบาทอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรในการเป็นเครื่องมือที่จะขับเคลื่อนสังคมให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยได้อย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าพานแว่นฟ้าเนี่ยเป็นกลุ่มข้อมูลที่มีความหนาแน่นอยู่พอสมควรแล้วก็น่าสนใจที่จะนำมาศึกษาหรือจะนำมาทำการวิจัยให้เกิดประโยชน์ขึ้นแก่สังคมไทยได้ต่อไปครับ ส่วนบทบาทประการที่3นะครับคือบทบาทของพานแว่นฟ้าในฐานะที่เป็นกลไกสำคัญในการปลูกฝังความเป็นพลเมืองตามวิถีประชาธิปไตยครับ คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเป็นคำที่มีความหมายระบุปรากฏอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราอาจจะสามารถพิจารณาได้จากความหมายในพจนานุกรมที่ว่าประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่ถือเสียงข้างมากเป็นหลักนะครับหรือบางคนอาจจะพิจารณาคำว่าประชาธิปไตยใน ฐานะของการที่จะ พูดถึงสิทธิหน้าที่แล้วก็เสรีภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับบุคคลที่มีความแตกต่างกันออกไปทั้งในด้านของสถานะอาชีพการงานหรือว่าแตกต่างกันในด้านของอายุนะครับก็จะมีความเข้าใจในประชาธิปไตยที่แตกต่างกันออกไปหรือมีรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นประชาธิปไตยที่เข้าใจแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวรรณกรรมพานแว่นฟ้าซึ่งเป็นการรวม วรรณกรรมการเมืองเกี่ยวกับประชาธิปไตยไว้เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเราอ่านวรรณกรรมพานแว่นฟ้าหนึ่งเล่มเนี่ยเราจะเห็น ทัศนะของกวีแล้วก็นักเขียนหลายท่านเนี่ยที่พูดถึงประชาธิปไตยในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เมื่อเราอ่านแล้วเราก็จะพบว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นปฏิบัติการทางการเมืองที่เกิดขึ้นในรัฐสภาแต่เพียงอย่างเดียวหรือเป็นกิจกรรมการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในคูหาเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียวในเรื่องสั้นของพานแว่นฟ้าเองเนี่ยเราจะพบได้ว่าคำว่าประชาธิปไตย อาจจะอยู่ในโรงเรียนก็ได้หรืออยู่ในสังคมชนบทชาติพันธุ์ก็ได้นะครับ ยิ่งในส่วนของกวีนิพนธ์พานแว่นฟ้าแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าด้วยลักษณะของการเป็นกวีนิพนธ์เนี่ยมันคือการให้พื้นที่ที่ทำให้กวีเนี่ยได้มีโอกาสในการแสดงฝีมือแล้วก็แสดงแนวคิดต่างๆที่มีความเฉียบคมเนี่ยผ่านบทประพันธ์ได้อย่างมากมายนะครับเราก็จะพบได้ว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยอาจจะพูดถึงประชาธิปไตยผ่านมือมือเดียวหรืออาจจะพูดถึงประชาธิปไตยที่เกิดจากการข้ามถนนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะพบได้ในพานแว่นฟ้าเช่นกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านวรรณกรรมพานแว่นฟ้าหนึ่งเล่มแล้วเนี่ยนะครับมันคือการเปิดกว้างองค์ความรู้ทางวรรณกรรมแล้วก็เปิดกว้าง มุมมองเกี่ยวกับประชาธิปไตยให้เรามีความเข้าใจประชาธิปไตยในมุมมองของคนอื่นๆได้อย่างมากขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่การทำความเข้าใจ เพื่อนร่วมสังคมหรือทำความเข้าใจคนอื่นๆในสังคมที่มีภาวะแตกต่างกับเรานะครับซึ่งในส่วนนี้เองผมคิดว่า รางวัลพานแว่นฟ้าก็เป็นนกลไกสำคัญในการปลูกฝังความเป็นพลเมืองตามแนววิถีประชาธิปไตยได้อย่างเต็มความสามารถที่วรรณกรรมประเภทหนึ่งจะสามารถทำได้แล้วนะครับ จากบทบาททั้ง3ประการของพานแว่นฟ้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งบทบาทของพานแว่นฟ้าต่อวงการวรรณกรรมบทบาทของพานแว่นฟ้าต่อวงการการศึกษาวรรณกรรมและบทบาทของพานแว่นฟ้าต่อการเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความคิดประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในสังคมได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ารางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ คนในสังคมสามารถมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าประชาธิปไตยได้อย่างแท้จริงครับ ขอบคุณครับ